สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเทนคันทวิลเลอร์นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้เราจะมา Calligraphy 102 กันค่ะ คือจะบอก 102 ก็ได้ไม่เต็มที่นะ เพราะน้ำหวานจะค่อนข้าง back to basic แต่ว่าน้ำหวานนะเคยทำคลิปที่เป็น Calligraphy 101 มาแล้วนะคะ แล้ว <laughs> อันนั้นน้ำหวานจะสอนทำเป็น faux calligraphy หรือ fake calligraphy ก็คือแค่เขียนอักษร cursive แล้วก็ถมดำไปด้านหนึ่ง ถ้าใครนึกไม่ออกดูตรงนี้เลย คราวนี้สาเหตุที่ข้าพเจ้าตัดสินใจมาทำการเขียนอักษร cursive และ calligraphy เพราะว่าหลังจากน้ำหวานปล่อยคลิป Favorites of the Year หลายคนก็โดน Pentel Touch ตกไป <laughs> เราสามารถป้ายยาสำเร็จอีกแล้วน้ำหวานก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนซื้อไปแล้วยังไม่รู้วิธีเขียนอาจจะไม่รักน้องหรือเปล่า อย่างแรกคือเราจะต้องฝึกควบคุมน้ำหนักมือก่อนนะคะ กระดาษนะคะควรจะเป็น grid หรือไม่ก็ dotted grid อันนี้น้ำหวานใช้ dotted grid นะคะ ก็จะมีจุดจุดจุดกระจายไปทั่วไม่แน่ใจในกล้องจะมองเห็นไหม ไม่น่าจะเห็นน้ำหวานขีดเส้นให้นิดนึงก่อนนะท่องไว้ว่าขึ้นเบาลงหนักนะคะฉันขึ้นขีดเส้นเบา แล้วก็ลง stroke ลงนะคะ หนักลงเนี่ยมันจะมีหลายลงฝั่งนี้อะไรเงี้ย คราวนี้เราก็เอาความขึ้นเบาลงหนักอะมารวมร่างกันเป็น loop นะคะ ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก โดยที่พยายามให้1 loop มันอยู่ใน 1 ช่องค่ะ ถ้าชินมือแล้วก็ loop ลงอีกด้านหนึ่งนะคะ ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา จังหวะที่เราลงหนักเนี่ยค่ะ มันจะไม่ใช่แค่ว่าเรากดให้มันแน่นนะคะ แต่มันรวมไปถึงหัวของมันด้วย ช่วงที่ลงหนักน้ำหวานแนะนำให้เอียงปากกา แล้วช่วงที่ขึ้นเบาเป็นท่านี้ มันก็จะได้เส้นที่มันหนาขึ้นด้วยดินสอนี่แหละ ขึ้นเบา แล้วก็ลงเนี่ยน้ำหวานจะเอียงดินสอลงมาเป็นอย่างนี้ ใช้ปลายๆแล้วก็แบบเอียงๆ ใช้ปลายๆเอียงๆ ท่านั่งก็สำคัญนะคะ คือข้อศอกเนี่ยอย่าวางบนโต๊ะค่ะ มันต้องคอยลอยขึ้น คือมันเป็นท่านั่งปกติพื้นฐานที่เราควรจะนั่ง Anyway เรากลับมาที่ alphabet ของเราค่ะ ถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักอักษร cursive หรือแบบไม่เคยได้คัดเลยอะค่ะน้ำหวานแนะนำว่าให้เริ่มจากตัว lower case ก่อนนะคะ หรือว่าตัวพิมพ์เล็ก คือหน้าตามันไม่ค่อยต่างมาก อีกอันหนึ่งก็คือเขาจะมีหลาย ๆ school หลาย ๆ ไอเดีย วิธีที่น้ำหวานเขียนอันเนี้ยทรงอาจจะไม่เหมือนกันกับที่คุณเคยเห็นก็ได้ คือมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่าตกลงอันไหนมันถูกต้องที่สุด เอาเป็นว่าน้ำหวานจะเขียนตามความเคยชินที่โรงเรียนเขาสอนมาแล้วกันนะคะ เริ่มจากตัว A ตัวพิมพ์ตัว type อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น cursive นะคะ ก็คล้ายๆค่ะ stroke ลง A หนักแล้วก็ขึ้นเบา แล้วก็ลงหนัก แล้วก็ขึ้นเบา จะเขียนเอียงๆให้มันผอมๆหน่อยก็ได้ B นะคะ จะคล้ายๆตัว L ขึ้นเบา ลงหนัก แล้วก็ตวัด แล้วก็ผูกโบ คราวนี้น้ำหวานก็เห็นหลาย ๆ คนเขาทำที่มันดู modern ขึ้นมานิดหนึ่งเขาก็จะใช้ตัว B แบบนี้ค่ะ ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก ผูกโบข้างล่าง ก็น่ารักดีนะหวานว่า มาที่ตัว C ค่ะ ขึ้นเบาพอจะ stroke ลงขึ้นหนัก อาจจะผูกโบที่หัวเขาหน่อย แต่ท่องเสมอนะคะ เอา stroke ลงคือหนัก เบา หนัก เบา ต่อมาตัว D ค่ะ เป็นเหมือน A กับหางผสมกัน นี่จะสังเกตว่าเมื่อกี้น้ำหวานน่ะจะมีการขึ้นเบาลงหนัก พอขึ้นเบาแทนที่น้ำหวานจะลากไปตรงๆเนี้ย อันนี้คือลากตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ brush เมื่อไหร่ค่ะ อันเนี้ยจะทำให้ loop มันไม่พอ loop มันแคบอะค่ะฉะนั้นสิ่งที่น้ำหวานแนะนำนะคะ ขึ้นเบา ลงหนัก แล้วขยับไปข้างๆอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วค่อยลงหนัก มันจะดูไม่แคบ ต่อมาตัว E ค่ะ ตัว E คล้ายๆ loop ของตัว D ค่ะ ขึ้นเบา ลงหนัก ให้มันเอียงๆไปข้างนอกหน่อย เพื่อที่ให้ตรงเนี้ยมันไม่แคบเกินไป ตัว F ค่ะ มันจะขึ้นสูงด้วย แล้วก็ลงต่ำด้วย แล้วก็ผูกโบ ต่อมาตัว G ค่ะ นึกถึงตัว A ไว้ก่อน ขึ้นเบาลงหนัก ขึ้น ปกติแล้วเนี่ย เขาจะไม่ได้ทำแบบเป็น LS อย่างนี้แล้วเขาจะอย่างนี้ แล้วก็แบบจบอย่างนี้ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าทำแบบนี้ค่ะ กับ brush เมื่อไหร่ มันก็จะ loop มีปัญหาแบบนี้ทันทีนะคะ ฉะนั้นน้ำหวานก็เลยจะชินว่าทำอย่างนี้ลง แล้วทำเป็น LS เอาไว้นะคะ ต่อมาตัว H นะคะ อย่างนี้ ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก พยายามเอียงๆเข้ามาด้านนี้เป็น loop แบบนี้นะคะ ต่อมาตัว I ค่ะ ท่านหวานเขียนอย่างนี้ค่ะ ขึ้นเบา ลงหนัก แล้วก็จุด ให้ตรงเนี้ยมันมีช่องว่างระหว่างแต่น้ำหวานเห็นอีกหลายคนมากที่ทำแบบนี้ แล้วก็ลงหนัก แทบไม่มีช่องว่างตรงนี้เลย ต่อมาตัว J ค่ะ ขึ้น เหมือนตัว I ลง ตวัด นี่ จะเป็นแบบเหมือน I ผสม G K K ตอนขึ้นขึ้นเหมือน H ค่ะ ขึ้นเบา ลงหนัก แล้วก็ผูกโบที่เอวให้เขาด้วย ตัว L คล้ายๆ E ที่สูงขึ้น สูงขึ้น แล้วก็ลูปลง อาจจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอื้อมไปข้างๆ แล้วก็อย่างนี้ก็ยังได้ ตัว M M เขียนเหมือนนี้เลยค่ะ ก็คือขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น N มันจะคล้ายๆ ส่วนนี้ของตัว H นะคะ ก็คือขึ้น ลง ขึ้น อย่าลืมตวัดหางให้น้อง การที่เขาฝึกให้เรามีหางส่วนนี้จะทำให้มือเราอะชินว่ามันต้องมีอะไรไปต่อ ตัว O นะคะ ตัว O จะผูกโบไปที่หัวค่ะ ลงหนัก ขึ้นเบา ผูกโบ ส่วนที่เป็นผูกโบเหล่านี้นะคะ ก็ยังต้องเป็นขึ้นเบาลงหนักอยู่นะคะ ตัว P ตัว P ที่มาถูกสอนมานะคะ คือขึ้น ลง ขึ้น ปึ๊ก อะไรอย่างนี้ ตัว Q นะคะ Q จะมีบางส่วนคล้าย A ค่ะ ขึ้นต้นเหมือน A แล้วก็จะเป็นส่วนกลับของ G ค่ะ ลง แล้วผูกโบไว้ข้างหลัง ตัว R ต้องจำทรงใหม่ คือขึ้นเบา มีหัว แล้วลงหนัก ตัว S นะคะ จริงๆ S อันเนี้ยมันเป็นตัวย่อมาแหละ ขึ้นเบา มีหัว แล้วก็ตวัด คราวนี้ถ้าเราดูแค่เส้นที่เป็นเส้นหนักมันเป็นทรง S เลย ต่อมาตัว T นะคะ คล้ายๆตัว I ที่สูงขึ้นค่ะ ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ใส่หมวกให้หน่อย จะหมวกแบบแฟนซีอันนี้ U เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก อย่าลืมใส่หางให้น้อง V คล้ายๆ U แต่มันก็จะเป็นแบบตูดแคบนะคะ แล้วก็จะผูกโบให้เขาด้วย ฉะนั้นขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ผูกโบ W ก็เป็นขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ผูกโบ ตัว X เคยเห็นอย่างนี้ ชึบแล้วยกปากกาอย่างนี้ ที่มันถูกสอนมาคือขึ้นเบา แล้วมาข้างๆค่ะ ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก แต่ถ้ารีบๆหนูก็เขียนอย่างนี้แหละไปเขียนให้ดูอีกทีนะคะ ตัว Y คล้ายๆตัว U ค่ะ แล้วมีหางของตัวนี้เข้ามา ขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลง ทำลูป ตัว Z ที่น้ำหวานถูกสอนมาคือตัว R แบบมีหางค่ะ แล้วก็หาง ให้ดู lower case กันก่อน เรามาต่อกันที่ upper case นะคะ หรือเขียนตัวใหญ่นะ เริ่มจากตัว A เขาจะมีม้วนข้างนอกก่อน ก็จะเป็นม้วนขึ้น ลง ม้วนใส่หาง ตัว B ใหญ่นะคะ เริ่มจากข้างบนก่อน แล้วก็ลง แล้วขึ้น แล้วก็ทำลูป2อัน แล้วมีห้อยมาด้วย มาถึงบอกว่า upper case มันยากกว่า มันเหมือนแบบ โอ้โห ความขยึกขยอของเธอมันเยอะกว่าเยอะเลย ต่อมาตัว C ค่ะ เห็นเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเขียนตัว C แต่ตอนเด็กๆอะน้ำหวานจำได้ว่าน้ำหวานตกลงมันต้องอย่างนี้ แล้วก็หางอย่างนี้ ตัว D นะคะ ตัว D นี่วุ่นๆนิดนึง ม้วนไปม้วนมาอะไรเงี้ยเยอะ ตัว D เป็นแบบนี้ค่ะ E นะคะ นึกถึงโลโก้ Emporium ไว้ค่ะ ตัว F ค่ะ ฐานตัวนี้จะใช้ในตัว T ด้วยค่ะ เป็นเหมือน helmet ก็ลง ถ้าอยู่เฉยๆแค่นี้คือตัว T แต่ถ้าเป็นตัว F เราจะใส่ปลอกคอให้น้องนิดนึง G นะคะ สวมมงให้เขานิดนึงนะคะ ที่เหลือเหมือนกันเลย H ใหญ่นะคะ หน้าตาเหมือนอันนี้เลย เพียงแต่ว่าเขาจะห่างๆ ถ้าตัว X จะชิดๆ ชึบ หัวแหลมดึงลงมา ขึ้นเบาลงหนักเหมือนเดิมนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าตัดแค่ stroke ลงนะ มันจะเป็นทรงอันนี้ เนี่ยเห็นปะ stroke ลงอย่างเดียว ก็คือโน้ตตัวนี้ ตัว I นะคะ คล้ายๆอันนี้ค่ะ ไม่มีหัวมีอะไรมาก เขียนแค่นี้ปึ๊บ ปึ๊บ J ใหญ่นะคะ คล้ายๆอันนี้แต่ว่ามีหางแบบตัว G นะคะ ก็จะเป็น K ใหญ่ค่ะ L หัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นลง แต่ว่าเราจะนี่ ตัว M ก็เขียนคล้ายๆ M อันนี้เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เริ่มจากตรงกลาง มันเริ่มจากข้างล่างค่ะฉันเริ่มข้างล่างขึ้นลงขึ้นลง ม้วนหางจบ N ก็เหมือนกันขึ้นลงขึ้นม้วน ตัว O เขียนเหมือนอันนี้เป๊ะแต่แค่ตัวใหญ่กว่า ตัว P ใหญ่ หัวของเขาเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ฟึ้ม ฟึบแล้วเราก็เขียนฐานเป็นเห็ด Q นะคะ เขียนคล้ายๆตัวนี้แต่ว่ามันจบที่ข้างล่างค่ะ แล้วก็จำได้ว่าบางที sister เขียนแบบนี้แล้วเขาก็จะมีอย่างเงี้ย ก็คือ O แบบมีหางข้างล่าง ตัว R จะทรงคล้ายๆอันนี้เลยทำอันนี้ก่อน แล้วเราก็ฟึ้ม ตัว S ค่ะจำ shape ของ S ที่เป็น lower case เอาไว้นะคะ เพราะเราจะทำแบบนี้เลยเพียงแต่ว่าเราให้เส้นเนี่ยเป็นตั้งตรง อันนี้เส้นมันเอียงใช่ไหมให้มันเส้นมันตรงเอาไว้ เริ่มต้นก็คือข้างบนค่ะ ฟึบให้เส้นมันตรงเอาไว้ค่ะ ฉันทั้งหมดถึงบอกว่า S กับ C อ่ะมันสลับข้างกันเฉยๆ ตัว T ค่ะ มีอันนี้ ฟึ้มนี่ตัว T กับ F เหมือนกันเลยค่ะ U เหมือนเขาหมดมุกอ่ะ ก็คือ U อันนี้แต่เขียนให้มันสูงขึ้น V กับ W เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเขียนเหมือนตัวที่เป็น lower case แค่สูงขึ้นนะคะ คราวนี้ตัว X ค่ะ เพื่อไม่ให้สับสนกับตัว H อย่างแรกคือหัวเขาจะไม่แหลมค่ะ อันที่สองคือเขาจะไม่มีช่องว่างค่ะ ตัว Y นะคะ เหมือนเดิม จบที่ตัว Z ค่ะ Z มี 2 แบบก็คือเขียนแบบเดิมแต่ตัวน้องใหญ่ขึ้นนะคะ หรือหัวเป็นเหมือนตัว T เขียนคล้ายๆตัว L แต่ว่าใส่ปลอกคอ step ที่ 2 นะคะ หลังจากเราจำตัวอักษรที่เรียกว่า cursive หรือว่าเขียนจนชินมือทำขึ้นเบาลงหนักด้วยดินสอได้แล้วเนี่ย คุณอาจจะเริ่มแบบร้อนวิชา แต่ว่ายังไม่up level ขึ้นไปที่ปากกาแบบ brush นะ ก็สามารถใช้ปากกาธรรมดาธรรมดาเนี่ยได้ ก็เราทำสิ่งที่เราเรียกว่า flow calligraphy ไปก่อน ยังไงอาจจะถ้ามาเขียนตัว A นะคะ แต่เราจำได้ว่า stroke ลงตรงนี้ต้องหนาใช่ไหมคะ เราก็แค่เพิ่มเส้นตรงนี้ให้มันหนา แล้วก็เพิ่มเส้น ช่วงระหว่างฝึกอันนี้ทำ flow calligraphy จนจำได้แล้วว่า เอ๊ะ ตรงไหนมันลงตรงไหนมันขึ้นน้ำหวานก็แนะนำอุปกรณ์ต่อมา สมัยก่อนน้ำหวานจะใช้ปากกาของ Miniso ที่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วน้ำหวานเพิ่งไปเจอว่ามันมีของ Monami ชื่อ Plus Pen S หายากนิดนึง หัวปากกาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะแหลมๆอย่างนี้ทำไมต้องเริ่มจากตรงนี้ เพราะว่าลักษณะหัวที่มันแหลมเปี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกันกับดินสอทำเหมือนกับตอนที่ใช้ดินสอ แนะนำว่าให้คอยยกมือค่ะ ถ้าดินสอเนี่ยเราลากไปได้เรื่อยๆ เป็นปากกาพวกนี้เป็น water base หมึกมันจะไปกองๆไปที่ที่ใช่เราต้องคอยยกมือนะคะ ที่น้ำหวานอาจจะเขียนตัว S ขึ้นลงขึ้น ที่ลงอ่ะยกปากกานิดนึงขึ้นลงยกปากกานิดนึงยกปากกาเพื่อจะได้ตั้งสติว่าเราต้องการที่ stroke มันขึ้นหรือลง อย่างเช่นเขียนตัวซับซ้อนอย่างตัว x ตัวนี้นะคะ ขาลงอันเนี้ยลงต่อไปตวัดขึ้น ต่อไปตวัดลง F อย่างเงี้ยค่ะ เบา ลงหนัก ขึ้นเบา ตั้งสติก่อนไปต่อ บางทีกับปากกาอย่างเงี้ยเรายังไม่ชินไม่คุ้นกับเขา ก็ต้องคอยยกยกเพื่อที่จะได้ปรับน้ำหนักของมัน หัวแบบนี้ไม่ใช่หัว brush มันแค่แอปเป็นเหมือนหัว brush ได้นะคะ เราก็ต้อง up level เราต่อขึ้นไปสู่ปากกาแบบ brush ที่ท่านเห็นตรงนี้นะคะ คือปากกาหัว brush หมดเลยค่ะน้ำหวานแบ่งเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือแบบอันนี้หัวมันจะเป็นแบบพู่กันพู่กันเลยค่ะ คือมันจะมีความเป็นพู่กันยาวๆ ข้อเสียทรงที่เป็นแบบพู่กันพู่กันที่ว่าเนี่ยนะคะ คือมันประกอบไปด้วยเส้นหลาย ๆ เส้นอะคราวนี้ถ้าเส้นมันแตกออกมาทำให้เส้นที่เราเขียนอะมันมีเส้นแทรกออกมาด้วย อีกข้อนึงก็คือควบคุมคุมยากกว่า น้ำหวานไม่แนะนำกับมือใหม่หัด Calligraphy นะคะ กลุ่มที่ 2 อันนี้หัว brush ของเขาจะเป็นเหมือนฟองน้ำค่ะ ด้วยความที่มันเป็นเหมือนชิ้นเดียว มันไม่ได้ประกอบเป็นด้วยเส้นพู่กันหลาย ๆ เส้นอะฉะนั้นไอ้เรื่องของการหัวแตกที่จะทำให้มันเหมือนกับมีเส้นแทรกขึ้นมาเนี่ยก็จะยากกว่านะคะ ค่อนข้าง flexible กว่า แต่ว่าถามว่าเขียนง่ายเขียนยากอะไรก็ขึ้นอยู่กับไซส์ตรงเนี้ยไอเดียไว้ว่าเวลาจะเลือกปากกาว่าจะไซส์ไหน คือเราต้องรู้ว่าเราต้องการไปเขียนตัวอักษรขนาดไหน อย่างอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้องเขียนตัวอักษรประมาณแบบหัวข้อไซส์ประมาณนี้กำลังเขียนสบาย และถ้าคุณคล่องแล้วอาจจะได้ไซส์ประมาณตัวอักษรเท่านี้ อันนี้ก็คือ Zebra Mildliner นะคะ อีกอันนึงคือ Monami Color Twin Brush จะมีหัว 2 ด้านค่ะ อันนี้คือหัวเล็กกว่า ก็คือจะเหมือนกันเลย เป็นฟองน้ำแบบเหมือนเมื่อกี้ มีความ flexible มีความยืดหยุ่นสูงมาก สุดท้ายนะคะคือ Pentel Touch ซึ่ง Pentel Touch ไม่ใช่ฟองน้ำนะจริง ๆ แล้ว เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนซิลิโคน tips ผสม จะทนกว่า flexible กว่า ความยาวมันน้อยกว่า ถ้าคุณ up level นะคะ มาจากสิ่งนี้ก็ลองมาตรงนี้น้ำหวานแนะนำว่าให้ขีดแบบข้างบนเนี้ยอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ให้มันชินๆอ่ะทำ loop หน่อย loop อีกด้านหนึ่งซิเสร็จแล้วก็ค่อย lower case ตัว y ดีไหมขึ้นเบา ลงหนัก เห็นไหมคะน้ำหวานคอยยกปากกาขึ้นเบา ลงหนัก ขึ้นเบา ลงหนัก ยกก่อน เห็นไหมคะน้ำหวานจะคอยยกตลอดนะคะเราลองมา upper case อย่างตัว h ดูนะคะ มีแค่เรื่องของ loop อะค่ะ พยายามจะให้มันใน stroke เดียวให้ได้ ฉันถึงบอกว่าเส้นอย่างเงี้ยจำเป็นค่ะ เมื่อเขียนไซส์เล็กๆ อย่างนี้ โอ้ คล่องมือแล้ว ก็อาจจะ up ขึ้นมาเป็นสักตัวหนึ่งนะคะ ถามว่า 2 ตัวนี้อันไหนเขียนง่ายกว่า น้องหวานคิดว่าอันนี้เขียนง่ายกว่าหน่อย เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นปากกาใหม่ เราก็ต้องฝึกแบบนี้สักรอบหนึ่งให้มันชินๆว่าเท่าไหร่ถึงจะได้เส้นเล็ก แทบไม่ได้ลงน้ำหนักเลยค่ะ ถ้าดูตัว brush ของมันนะคะ stroke ลงน้ำหวานก็จะเข้มกว่า เห็นไหมคะว่าปลายของแปรงมันจะมีความแบบบี้ลงที่กระดาษ ทีนี้เรามาที่ loop อันนี้หัวมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ loop ต้องใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มเขียนให้เป็นตัวอักษรนะคะ หรือจะมาเป็นด้ามนี้นะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ข้อยากของไอ้พวกที่มันเป็นหัวแบบพู่กันพู่กันนะคะ คือมันไม่นิ่งอ่ะ เหมือนปลายพู่กันมันจะคอยแบบวิ่งวิ่งไปกับเราอะแล้วเราค่อยมาเขียนตัวอักษรนะคะอาจต้องเขียนตัวใหญ่ขึ้น ถ้ารู้สึกว่าเขียนแล้วเอ้ยมันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ลองเขียนตัวใหญ่ขึ้นดูนะคะ คราวนี้เมื่อเราใช้ Pentel Touch จนแบบโอ้ชินมือแล้ว ก็จะถึงเวลาที่เราก็เริ่มเข้าสู่พวกนี้ได้ค่ะ ถ้าคุณลงน้ำหนักตรงๆไปอย่างนี้นะ หัวจะพัง คือต้องแบบเอียงๆอ่ะให้น้องอย่างเงี้ยหัวเราเป็นแบบนี้ใส่เจนึกออกไหมคะ ต้องมา test ก่อนว่าขึ้นเบาลงหนักของเราเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ฝึก loop ยอมรับเลยว่ากับหัวตัวเนี้ยน้ำหวานยังไม่ค่อยถนัด ตัวหัวแบบนี้นะ ฝึกจากเขียนตัวโตๆไว้ก่อนค่ะ อันนี้แถมไม่ใช่ปากกาหัว brush ค่ะ ปากกาเมจิกธรรมดานั่นนะคะ แต่ว่ามันก็พอจะทำให้มันเป็นขึ้นเบาลงหนักได้ เพราะว่ามันสามารถทำขึ้นเบาก็คือใช้ตรงเจาะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงหนักก็คือเอียงๆทำ loop ให้เป็นขึ้นเบาลงหนักก็ได้ อย่าลืมว่าต้องคอยยกนะคะ มาเริ่มเขียนตัวอักษรได้ มือจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ พยายามอย่าทำให้ทุกอย่างจบใน stroke เดียวนะคะน้ำหวานยกแค่ให้พอปากกาหลุดออกมาจากกระดาษนิดเดียว เมื่อท่านเขียนเป็นตัวอักษรนี้ชินๆแล้วก็ลองเขียนเป็นคำเล็กๆอะค่ะ เช่นอาจจะคำว่า when อะไรเงี้ย ให้มันเป็นแบบขึ้นเบาลงหนัก แล้วก็ให้มันเชื่อมกันกับตัวที่ผ่านๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้หางที่เราฝึกเอาไว้ตรงเนี้ยมันจะไปต่อกับเพื่อนได้ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะฝึกอะไรเพิ่มเติม ให้กลับมาที่ดินสอก่อน ก็ลองคัดเป็นคำเดิมซ้ำๆ พอเริ่มเขียนเป็นคำๆแบบนี้ด้วยดินสอจนแบบว่าเฮ้ยชินมือละก็เหมือนเดิมค่ะ ไปสู่ปากกา brush ต่างๆนะคะ แล้ว step ที่ 4 ค่ะ เราค่อยมาเพิ่มความแฟนซีของมัน เราก็อาจจะแบบนี้ปุ๊บมาฟ้าแล้วแบบมีอะไรประมาณเนี้ยก็ค่อยๆเพิ่มความแฟนซี ซึ่งตรงเนี้ยน้ำหวานนะชอบไปดูไอเดียจาก Pinterest ค่ะ สิ่งอันหนึ่งที่น่าสนใจคือที่เรียกว่า bouncy lettering นะคะน้ำหวานเคยสอนในช่วงแบบตอนแรก ๆ ที่ทำคลิปในช่องนี้เลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราอ่ะขีดเส้นเขียนตัวอักษรใช่ไหมคะ มันจะมีเส้นอย่างเงี้ย ตัวอักษรอยู่ที่นี่ หัวสูงสุดตรงนี้ แล้วก็หางสูงสุดตรงนี้ได้นะคะ แทนที่เราจะให้ตัวอักษรเรามันอยู่ในเส้นที่มันควรจะอยู่ ตัว M เห็นไหมคะ มันอยู่ในเส้นที่มันควรจะอยู่ เราก็อาจจะทำให้น้องขยโยกขยเยกก็ได้นะคะ มันก็จะรู้สึกว่าตัวอักษรมันก็สนุกขึ้น ดันเขียนมาถึงตรงนี้เครื่องมันร้อน มันก็เลยปิดโดยที่ข้าพเจ้าไม่รู้ตัว มาไม่เป็นไรย้อนอีกทีหนึ่งน้ำหวานนะให้ไอเดียของการทำให้อักษรยืดๆเพิ่มค่ะ ปกติคำว่า lemon น้ำหวานเขียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถทำให้มันยืดขึ้นมาได้ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ลากไปสักหนึ่งช่อง แล้วก็เนี่ยลากไปสักหนึ่งช่องเนี่ยให้มันแบบใกล้ๆกัน แล้วพออันเนี้ยมารวมกันกับพวกที่เป็นอักษรแบบท้ายแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะน่ารักดี จบแล้วละกัน นี่ก็คือเป็น Calligraphy for a very beginner 102 นะคะ 101 คือเราไปที่เรื่องของ for calligraphy ถ้าตรงไหนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ inbox กันมาได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าข้าพเจ้าก็ไม่ได้แบบโปรขนาดนั้นนะ มีความคาดหวังมาก ๆ เลยว่าเมื่อไหร่ที่โควิดมันเริ่มซาซาน้ำหวานก็อยากจะไปเวิร์กช็อปพวก calligraphy เหมือนกัน เพราะว่าอยากจะไปเรียนแบบถูกวิธีอ่ะ คืออันเนี้ยน้ำหวานใช้ประสบการณ์ที่น้ำหวานเขียน cursive ที่โรงเรียนตอนประถม เรียกว่าครูพักลักจำ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้มาแชร์กันน้ำหวานก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ไงน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะคะ ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็อวยพรทุกๆ คนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless y'all.